63ครับ 64 65 ปอยัง 65 ยังครับพี่น้อง 66 66 ปอยัง ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องเกย์โว Channel ครับ วันที่ 2 ครับ ของการหาเห็ดถอบครับพี่น้อง วันนี้คือมาซ่อเห็ดถอบครับ วันที่ 2 ครับ หาเห็ดถอบครับ มากำลัง อันนี้กำลังปิดซาครับพี่น้อง กำลังปิดซา น้อยครับ นี่มันแก่นพี่น้อง นี่มันแก่นครับพี่น้อง โอเคครับ เก็บครับ หนึ่ง สอง สามแก่นครับ แหกมันครับ มัน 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 โอเคครับ ติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับ ครับผม ครับ มันกำลังออกพี่น้อง กำลังออกครับ แก่นน้อยๆครับ ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่แก่นนะครับ ไว้นี่ก่อน หนึ่งแก่นพี่น้อง ห้าแก่นครับ ครับพี่น้อง หนึ่งแก่นนะพี่น้อง นี่ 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 แก่นใหญ่ ดู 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 หนึ่งแก่น หนึ่งแก่นพี่น้อง โอ้ ม่วนพี่น้องเอ้ย แก่นเบิ่มเนี่ย เริ่มเทิมพี่น้อง เริ่มเทิมพี่น้อง เริ่มเทิม เริ่มเทิม ปัดโถโถ ว่าอย่างก็ไข่ไก่เนี่ย ปัดโถโถ ลูกกินดอยพี่น้อง เริ่มเทิมครับพี่น้อง เจอแล้วพี่น้อง โอ้ สองแก่น หนึ่งแก่น สองแก่น โอเค เริ่มแก่นพี่น้อง นี่ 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 เริ่มแก่น สามแก่น สามแก่นแล้วครับพี่น้อง สี่แก่นดู สี่แก่นแล้ว แก่นเป็นแก่นแล้วพี่น้อง นี่ เจอแก่นเป็นแก่น นี่เห็นแก่น เก้าแก่น 10 แก่น 10 แก่นนี่มันได้คุยได้นะพี่น้อง 10 แก่น โอเค 10 แก่น แล้วหนึ่งแก่นพี่น้อง 11 นี่จะมือคุยเดี๋ยว เดี๋ยวเจอไม้คุย 11 เพิ่มแก่นพี่น้อง 12 12 แก่นแล้วครับ สองก่อนเด้อ คุยก่อนเด้อ 16 แก่น 17 พอครับ 18 19 20 20 แล้วพี่น้อง ตรงนี้นะ แล้วบอกว่า21เขาแกนบลคึกเลยครับ21 21โอ้นี่มันแกน22ใจเย็นๆใจจุ่มๆครับพี่น้อง ชอบไป เวลาเราไปได้ซื้อมาครับพี่น้อง ยามว่างครับยามว่าง ดูครับวิวทิวทัศน์สวยงามครับพี่น้องโอ้โหเยี่ยมเลยครับ ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตาม แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เกโวได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับนะโอเคครับติดตามรับชมกันต่อไปยาวๆครับพี่น้อง เอาไปได้น้องเจอไหม
โอ้โห
ข่าวเรียกแล้วน้องแหละ
เด็ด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 นี่
โอ้โห แกน พอได้โอ้ปุ่นแก มีเรื่อยแล้วน้องเลย
มี
ได้สักกี่ลิตรอะ
ได้2 ลิตรแล้ว
โอ้2 ลิตรว่ะโอ้ปุ่นเหมือนน้อง ได้ปะนะโอ
โอ้โห้ขาไปเรียกขาไปเรียกนี่นี่นี่เก็บหมุนนะฟังไปเตี้ยแจ๊ะแจ๊ะได้แพ้เล่มงาม
เข้าท่านะครับ เดี๋ยวใจ โอ้ได้ป่ะเฮ้ย บ่เฮ้ยไอ้ลูกเลยเนาะแบบนี้เนาะ
มาได้ไปได้ไปได้ไปไกลๆเลยไป
มงไหวมงมันเลยน้องแหละ ไอ้ขอนี้สักเกณฑ์ได้ป่ะแฮไอ้มาไทยสูป่ะโอ้ยเกณฑ์เด้อมันได้หลายไปเช้าอยู่ชีพี่น้อง ดูมันทั้งนั้นเหรอ
พอยอ่ะพี่น้องบิจิได้โวนะ
เนาะเนาะ โอ้เนาะ
มันมีเต๊ะแล้วก็ที่ไหนบิจิล้ำเต้าเฮดท็อปเมืองเถิน
นั่นโฆษณาอำเภอเถินเฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ ห้า หก เห็นไหมเนาะ เจ็ดแล้วครับ เจ็ดน้อยเบาครับ แปด เก้า 10ครับ10แล้วครับ10แล้วครับ11ครับ12 12แล้วครับ12แล้วครับ เอากล่องไว้นี่ก่อนครับพี่น้องกล่องไว้นี่ก่อน12 12 12แกนนะกล่องไว้นี่ก่อนเพิ่มครับ13 14ครับ15 16 17 18แล้วครับพี่น้องเดี๋ยวไปใส่ถุงก่อนครับเดี๋ยวไปใส่ถุงก่อน18แกน 9 20 21แล้วครับพี่น้อง21แล้วนะ ใส่ถุงมาก่อน 2 23 24 25 26ครับ 26 27ครับ 28 29 30 31 32 33ครับผม33ต่อตะวาครับพี่น้องเดี๋ยวพอมุ่งนี่มันจะ แสงตะวาป่ะบ่แสงเนาะจะแสงนะครับ34 35 36แล้วพี่น้อง 36 37 38 39เนาะ40แล้วครับพี่น้อง40อ่ะ40 41ครับพี่น้อง41ยังหมดครับยังหมดเดี๋ยวใส่ถุงครับ41ผ่านไปพี่น้อง42 43 43แล้วครับพี่น้อง44 44ครับ45ครับ45ครับยังหมดครับยังหมด46 46ยังพอครับพี่น้อง แม่มละ47 48 49 49อย่าหยุดนะอย่าหยุดเนาะพอเอายังมาหยุดนะครับพี่น้อง50 50ลูกแกนนะครับ50เพราะว่าผมพอ51 52โอ้ยังครับ53ครับพี่น้อง53ยังครับ54 55 56ครับไปมงที่พอแล้ว56แกนพอมันหมดเดี๋ยวขอใส่ ถุงก่อนใส่ถุงก่อน56ปุ้นมาเพื่อ57เฮ้57 57ครับ57เดี๋ยวขอคุยกันขอคุยกัน58 59 60แล้วพี่น้อง หยุดครับ60นึกว่าอย่าหยุดยังครับ61พี่น้อง61เดี๋ยวขอใส่ถ้วยผมก่อน61 62ครับพี่น้อง62 62ยังพอพี่น้อง63ครับ64 65พอยัง65ยังครับพี่น้อง พอนะ66ครับพี่น้อง ยังหมดเลยครับพี่น้อง67พี่น้อง67อ่ะ เอาหวยมือไขว้เอาไปเลย มันนักครับพี่น้องมงนี่มันนักขนาดครับ67โอเคสรุปแล้วคือมันเป็น67ก่อนนะครับ67ครับ มงเดียวน้องเอ้ย แม่มงนี้มงเดียวฮะ สุดยอดเลยนับตะกี้เลย67แกนเลย เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวจะสรุปผ่อว่ามันได้นักหมดไหนเนาะวันนี้เนาะ โอเคครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวได้มาถึงบ้านแล้วครับ ฝนตกพอดีครับ โอ้ เกือบบ่ตันครับ ฝนตกมาถึงบ้านครับ สรุปแล้วคือวันนี้ได้เยอะครับ วันที่ 2 ครับ ได้เยอะมากครับ วันนี้ได้หม้อเบ้อเร่อเลยครับเนาะ พอกินนะครับ วันนี้ครับ ได้เยอะมาก วันที่ 2 ครับ จะใดถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เกย์โวได้ทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ